กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับน้องเก่งกาจที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับก่อนจะไปชมรถกันฝากที่ตั้งร้านก่อนเลยร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนเลียบวารีคูขวาหนองจอกกรุงเทพมหานครของเรานั่นเองนะครับอยู่ระหว่างซอยเลียบวารี30 กับซอยเลียบวารี32นะครับมาไม่ถูกติดต่อมาที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับเก่งกาจนะครับวันนี้มีรถกระบะตอนเดียวเครื่องยนต์ 2.8 ย้ำนะครับว่า 2.8 ผ่อนอยู่ที่เดือนละ 6,000 กลางๆเท่านั้นเองตลอดอายุสัญญานะครับคันนี้คืออะไรนะครับกับคันนี้เลย Toyota Hilux Revo นะครับเครื่องยนต์ 2.8 นะครับคันนี้เป็นตัว J Plus เรียบร้อยแล้วนะครับปี 2019 บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับนี่มาพร้อมกับใบหน้า J Plus เลย โฉมหน้า J Plus นะครับเขาจะมีเป็นใบหน้าสีขาวนะครับกระจังหน้าสีดำเงาตัดด้วยโครเมียมโลโก้โครเมียมนะครับชุดแต่งด้านล่างกันชนด้านล่างก็จะมีสีเทาแต่งมาให้นะครับสวยๆแบบนี้ไปเลยไฟหน้าเป็นไฟคู่หน้าฮาโลเจนโคมไฟใสๆไม่มีรอยแตก สวยคุ้มค่าแน่นอนเบ้าไฟตัดหมอกมีมาให้นะคุณลูกค้าสามารถไปแต่งเติมได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ สีขาว standard คือแบบว่าวิ่งได้ทุกบริษัทแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นวิ่ง Grab ขับ เป็นพวก อะไรนะ เคอรี่ลาซาด้านะครับได้หมดเลยนี่มาพร้อมกับล้อกระทะขอบ 16 นะครับยางสภาพดีๆใช้งานได้อีกยาวๆนะครับนี่พร้อมกับฝาครอบเอาไปเลยนะครับแท้ๆจากศูนย์โตโยต้าเลยเครื่องยนต์ 2.8 ตัว J Plus กระจกมองข้างครอบด้วยโครเมียม ไฟเลี้ยวมีให้ในตัวกระจกไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าด้วยคิ้วกันศาสตร์ไม่ต้องห่วงจัดมาให้เรียบร้อย ข้อดีของคิ้วกันศาสตร์ก็จากที่บอกไปหลายๆคลิปเลยนะครับว่า ในเวลาที่บอกว่าจอดรถกลางแดดเอากระจกลงมาประมาณนี้ ฝุ่นฝนไม่เข้าแน่นอนคุณลูกค้านี่คือข้อดีของเขานะ ตัว J Plus ตัวนี้มือจับก็จะเป็นสีโครเมียมด้วยนี่สวยๆเลยนะ อ่ะดูในส่วนภายในกัน ภายในสวยหรูหราหมาเห่าทรงสปอร์ตมากกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power airbag 3 ลูกนะครับจอกลางได้มาพร้อมกับ เครื่องเล่นที่แบบว่าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้รับสายวางสายเกียร์ธรรมดา5 speed เบรกมือใช้งานได้ปกตินะครับคอนโซลกลางมีมาให้นะตัว J Plus เก็บของวางของใส่แท็บเล็ตใส่ชาร์จโทรศัพท์ได้หมดเลยพร้อมกับโหมด Eco Mode Power Mode นะครับผม เบาะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะ นี่กระจายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยเบาะนุ่มๆนะครับตัว J Plus ดูส่วนของ ผ้าเพดานด้านบน ไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยปากกาแต่อย่างใดเลยนะครับไฟติดครบหมดทุกดวงนะ พามาดูรายละเอียดละเอียดเลยนี่กระดูกงูเม็ดอาร์คดูความเดิมขออนุญาตแกะนะครับคุณลูกค้าต้องขออนุญาตเขาก่อนนะเดี๋ยวเขาด่าแกะของเขา นี่ ความเดิมคุณลูกค้า การดูนะครับดูรถมือสองนี่ดูตรงนี้เป็นหลักเลยก็ได้นะว่ารถถูกพลิกคว่ำจมน้ำมาไหมนี่ดึงแบบน้องเก่งเลย ดึงให้เขาแบบว่ารู้ไปแล้วว่าเราดูจริงๆนะครับคุณลูกค้าเพราะตรงนี้มันสามารถดึงได้เอาเข้าได้นะครับ นี่ ร้านของเรานะครับการันตีโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวกรอไม้ตัดต่อแน่นอนคุณลูกค้าเช็คศูนย์เป็นระยะด้วยหากคุณลูกค้าซื้อไปแล้วไปเช็คศูนย์พบว่ามีตามที่น้องเก่งแจ้งไปนะเอามาจอดหน้าร้านได้เลยยินดีซื้อคืนทุกบาททุกสตางค์นี่ใส่ให้เรียบร้อยแล้ว สวยๆเลยนะ คันนี้ไม่พอให้เครื่องยนต์ 2.8 ตัว J Plus ผ่อน 6,000 ไม่พอ เราให้นี่ด้วย ตู้ทึบนะครับเป็นตู้อลูมิเนียมตัดให้ใหม่ตรงรุ่นขนาด2เมตร10แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากได้ขนาดเมตร80 2เมตรแจ้งมาได้เลยนะครับเราสามารถตัดให้คุณลูกค้าได้นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูต่อในส่วนของด้านท้าย นี่พี่แอดมินเดินมาเลยนะ และคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อได้นะครับน้องเก่งจัดให้ได้หมดเลย ตู้ทึบตัดใหม่สติกเกอร์ไม่ได้แกะยางสะท้อนแสงสวยๆแบบนี้เอาไปเลยนะครับไฟด้านบนติดครบไฟด้านล่างเป็นเอกลักษณ์ของโตโยต้าพร้อมไฟเบรกดวงที่3ด้วยนะ นี่เดี๋ยวให้ดูในส่วนของภายในตู้กันต่อเลยนะครับ โอ้โห สวยอะไรขนาดนี้ นี่ อันนี้คือไม่ใช่ตัวเลือกนะครับคุณลูกค้าเป็นตัวที่เอามานำเสนอเลยนะแม็กไลเนอร์สวยๆอย่างนี้เลย นี่ บุไม้อัด พัสดุสิ่งของ ไม่มี หล่นออกไปข้างนอกแน่นอน นี่แล้วบุไม้อัดแล้วก็ยิงซิลิโคนให้เรียบร้อยนะครับฝนตกฟ้าร้อง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว ไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับ นี่ สวยๆเลยมาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อ นี่อันนี้ได้ไปเลยนะครับเป็นยางบริสโตน คู่หลัง นี่ ไปลองกระทะขอบ15คุณลูกค้าสวยๆแบบนี้ไปเลยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับฝาถังน้ำมันก็คือยังเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ นี่มือจับสีโครเมียมดูภายในด้านซ้าย โอ้สวยงามมากๆกระจกไฟฟ้า ที่วางแก้วน้ำ นี่ ช่องใส่ของมีมาให้ครบนะ นี่ สวยๆใหญ่ๆแบบนี้ไปเลย คอนโซลสวยๆนะ ชอบมากๆเลยอะ และที่สำคัญนะผ่อนอยู่ที่ 6,000 กลางๆเท่านั้นเองนะครับปี 2019 ตัว 2.8 J Plus ตัวนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าสวยคุ้มค่าแน่นอนนะครับคุณลูกค้า และปี 2019 คันนี้ ตัว J Plus 2.8 ภายในเป็นยังไงห้องเครื่อง มาดูนะครับ บอกเลยว่าสภาพกริปสุดๆนี่ โห ทุกอย่างคือแบบดีมากๆนี่ในส่วนของฝาครอบเครื่องนะครับไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มแต่อย่างใดเลย นี่น้ำหล่อเย็นใสๆกรองอากาศนะครับเปลี่ยนให้นะครับคุณลูกค้าของเหลวในนี้เราเปลี่ยนถ่ายหมดเลย นี่เบรก ABS นะครับปั๊มน้ำมันเบรก สวยจริงๆ ก็จะมีในส่วนของนี่เลย น้ำมัน power นี่ที่ใส่น้ำปัดน้ำฝน นี่ใช้งานได้ปกติปิด ฝามีครบนะครับ นี่ มีครบคุณลูกค้าใครอยากได้นะติดต่อมาได้เลยนี่คันนี้บอกเลยว่าสวยงามจริงๆนะครับ นี่ น้องเก่งขออนุญาตนะครับ รถของเขาดีจริงๆค่อนข้างที่จะ ใส่ยากไม่หลวมแน่นอนนะครับแบตเตอรี่ลูกใหม่ๆนะครับเอาไปเลยเลขคัสซีอยู่ครบ นี่ เคาะอย่างเดียวน้องเก่งเคาะอย่างเดียวนี่ดู เดิมๆรูสวยๆกลมๆนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงต้องยอมรับว่าอาจจะมีถอดไปเก็บสีในส่วนของหินกระเด็นใส่เล็กๆน้อยๆนะครับคุณลูกค้านี่แต่สังเกตว่าน็อตข้างในยังเดิมๆนะ เห็นปะ เนี่ยน็อตข้างในยังเดิมๆนะ เราถอดแค่ฝากระโปรง นี่และถ้าเราจะดู รถโตโยต้าว่ารถเดิมไหมด้านข้างนี่น้องเก่งจะมาดูสอนให้ดูอีกที ตรงนี้สามารถงัดได้นะ นี่ให้พี่แอดมินส่อง เห็นโลโก้โตโยต้าไหมครับ ต้องโฟกัสไหมเอ่ย นี่โลโก้โตโยต้าตัวนี้นะครับบอกความเดิมของรถเราได้เลยว่าคันนี้แก้มเดิมไหม ด้านข้างเดิมหรือเปล่านี่บอกเลยสวยงามมากๆนะครับคันนี้ ราคาปีที่แล้ว ปีที่แล้วนะครับราคาอยู่ที่ 399,000 บาท 2.8 นะครับแต่วันนี้น้องเก่งมานำเสนอในราคาเพียง 359,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ที่เดือนละ 6,400 กว่าบาทเท่านั้นเองหากใครสนใจนะครับอยากได้รถคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะที่เบอร์ด้านล่างหรือจะเป็น Line Official @td111 นะครับสำหรับวันนี้น้องเก่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคันถัดไปที่จะมาแนะนำรถกระบะตอนเดียวที่จริงใจที่สุดออกรถง่ายๆเอกสารไม่ยุ่งยากที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์สวัสดีครับ